ธรรมะเปรียบดังแสงสว่างของฟ้า แม้คืนมืดมิดก็ยังชี้ทางให้เราไม่หลง สาธุชนทั้งหลาย อย่าให้ความโลภมืดบังใจ อย่าให้ความโกรธเผาผลาญปัญญา อย่าให้ความหลงพัดพาให้ไกลธรรม เมื่อใจสงบย่อมเห็นสัจธรรมดุจผืนน้ำใส เมื่อใจตั้งมั่นย่อมมั่นคงดุจภูผา ผู้รู้จักแบ่งปันย่อมได้รับพรจากสวรรค์ ผู้เดินบนหนทางคุณธรรม ย่อมไม่หวั่นไหวแม้ยามเดียวดาย วันนี้อาตมาขออวยพรให้โยมทั้งหลาย จิตใจผ่องใสเหมือนสายน้ำ มั่นคงเหมือนขุนเขา มีเมตตาเหมือนฟ้า และได้รับพรแห่งความสงบ สุขสมบูรณ์ในทุกก้าวย่าง สาธุ สาธุ